ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และสวดพระอภิธรรมศพสองนายตำรวจประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เสียชีวิตที่วัดนวลจันทร์ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังอัญเชิญน้ำหลวงพระราชทานอาบศพ ร้อยตำรวจเอกทรงพลบุญชัย และร้อยตำรวจตรีธินกฤษสุวรรณน้อย พร้อมทั้งอัญเชิญพวงมาลาหลวง พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพ โดยในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และสวดพระอภิธรรมศพในครั้งนี้ มีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธี มีบรรดานายตำรวจระดับสูงเพื่อนข้าราชการตำรวจคนสนิทและเครือญาติ ผู้วายชนเข้าร่วมพิธีที่ศาลา3วัดนวลจันทร์เป็นจำนวนมาก ซึ่งพิธีสวดพระอภิธรรมศพได้เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังรดน้ำศพเสร็จสิ้น และในวันพรุ่งนี้ร่างของร้อยตำรวจเอกทรงพลบุญชัยจะเคลื่อนตัวออกจากวัดเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองน้ำเจ็ดตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดโดยจะสวดพระอภิธรรมศพตั้งแต่คืนวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน และกำหนดการพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 5 มิถุนายน ส่วนร่างของร้อยตำรวจเอกธินกฤษสุวรรณน้อย จะตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพที่ศาลา3วัดนวลจันทร์ จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม และก่อนที่จะกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน